สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Ben Ben ค่ะ วันนี้จะพาไปดูดวงจีน 12 นักษัตร ปี 2564 ปีเถาะ คำทำนายดวงชะตา ตลอดทั้งปี พร้อมวิธีเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดปีเถาะ ตามไปฟังกันเลยค่ะ ท่านที่เกิดปีเถาะ เดือนมีนาคม การงานให้ระวังจะมีปัญหา เกิดเรื่องโกลาหล ร้อนใจหงุดหงิด หุ้นส่วนสัญญา มีความผิดพลาดเสียหาย หรือในช่วงนี้ให้ระวังคำพูด หรือการพูดตกลงกันนะคะ สัญญายังไม่ดี มีความขัดแย้งกันอยู่นะคะ อุปสรรคในหน้าที่การงานมีสูงเลยนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ มิตรเดียวกลายเป็นศัตรูให้ระวัง อาจจะมีเรื่องวุ่นวายบ่อยๆ ทำอะไรอย่าใจร้อน ขาดเหตุผลนะคะ ให้มีเหตุผลในการทำงานทุกครั้งนะคะ การงานอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะ แต่ บางที อาจจะมี ตกต่ำได้นะคะ ให้ระวังนะคะ ต่อไปมาดูด้านการเงินค่ะ มีเหตุเสียหาย เกิดความวุ่นวาย บ้านที่อยู่อาศัยต้องซ่อมแซม รักษาบำรุงนะคะ คนรอบข้าง ผู้ใหญ่เจ้านาย เกิดเจ็บป่วย จำเป็นต้องใช้จ่ายเงิน มีเหตุให้เสียเงินบ่อยๆ การลงทุนต่างๆ ยังไม่ประสบความสำเร็จในทางที่ดีนะคะ ในช่วงนี้มีโอกาสที่จะต้องเสียเงินไปกับหลายเรื่องหลายอย่าง ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายนะคะ อย่าฟุ่มเฟือยนะคะ ต่อไปมาดูด้านความรักค่ะ ให้ระวังจะมีปัญหาเกิดเรื่องความขัดแย้งเพราะอารมณ์หงุดหงิด ความใจร้อน หรือเพราะอบายมุขนำปัญหามาให้นะคะ ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ งานสีเทานะคะ ไม่ควรดื่มน้ำเมา เพราะจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ ความรักจะมีปัญหากันบ่อยๆ ถ้าหากเกิดการกระทบกระทั่ง การควรหันหลัง แล้วใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากนะคะ ปัญหาต่างๆจะได้ลดน้อยลง ยังไงก็ค่อยพูดค่อยจากันนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ ต่อไปมาดูด้านสุขภาพค่ะ ยังแข็งแรงดี ยังไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ถ้ามีปัญหาก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ เช่นเป็นหวัดภูมิแพ้เล็กน้อยนะคะ แต่ยังไงก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ ขอให้รักษาสุขภาพ ของตัวเองและคนในครอบครัวให้ดีนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูวิธีแก้ดวงหรือเสริมดวง ให้ท่านพยายามหมั่นเข้าวัดนะคะ ถือศีลปฏิบัติธรรม ทำบุญทำทานนะคะ ฝึกจิตทำสมาธิ บริหาร จิต ให้อยู่ในศีลธรรมนะคะ บริจาคเทียน บริจาคค่าน้ำค่าไฟนะคะ จากร้ายก็จะกลายเป็นดีนะคะ แต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา ก็ขอให้ทุกคน อย่าประมาทในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ค่ะใน ส่วนของปีเถาะเดือนมีนาคม ก็มีเพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆทั้งปีนะคะ สวัสดีค่ะ